กะหล่ำปลีสีม่วงสามารถช่วยลดอาการปวดข้อเข่าอักเสบได้จริงหรือไม่ อันนี้เป็นข้อมูลจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เลยนะคะ ทุกคนเขาได้ทำการวิจัยมาแล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำมาใช้นะคะ ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราต้องแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ท่านผู้ชม จากนั้นก็เอามาตัดแล้วก็ลอกเอาออกมาเป็นเปลือกแบบนี้เลยนะคะ เนาะ ลอกเป็นเปลือกแบบนี้ก่อนที่เราจะใช้คือต้องแช่ให้เย็นก่อนนะคะ ท่านผู้ชมนะ ใช้เป็นกะหล่ำปลีสีม่วงนี่จะมีสรรพคุณที่ดีกว่านะคะ มีสารต้านการอักเสบของข้อกระดูกนะมากกว่ากะหล่ำปลีสีเขียวนะคะ ในกะหล่ำปลีสีม่วงนี่เขามีประโยชน์ที่ดีนะคะ ท่านผู้ชม วิธีใช้เมื่อเราเอานำออกจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็นำมาทุบหรือว่าคลึงนะคะ คลึงแบบนี้นะคะ ให้น้ำของกะหล่ำปลีออกมา แบบไหนเราถึงจะรู้ว่าน้ำเขาออกมาแล้วนะคะ เราจะได้กลิ่นของกะหล่ำปลีออกมานะคะ คุณจะใช้เป็นค้อนหรือว่าสากหรือว่าอะไรก็ได้นะคะเนาะ คลึงเอาน้ำออกมาแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้นะคะ เหมาะมากสำหรับคนที่ข้อเข่าเสื่อมนะคะ ข้อเข่ากระดูกหัวเข่านะคะ เมื่อเราคลึงได้ที่แล้วเรานำมาประคบนะคะ ประคบตามข้อปวดข้อเข่าก็นำไปประคบข้อเข่า ปวดข้อมือข้อศอก หลังคอหรือตรงไหนนะคะ เราก็นำไปประคบเอาไว้แบบนี้นะคะ ประคบทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะท่านผู้ชม ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ทำทุกวันประคบทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เป็นเวลา 1 เดือนนะคะท่านผู้ชม ในขณะที่เราทำทุกวันทุกวันเขาก็จะลดอาการปวดของเราได้นะคะ เพราะว่าในกะหล่ำปลีนะมีสารสำคัญในกะหล่ำปลีสีม่วงคือสารแอนโทไซยานินนั่นเอง ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบและยังเป็นแหล่งของวิตามินและใยอาหารที่บำรุงข้อได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ การใช้กะหล่ำปลีไม่ว่าสีม่วงหรือสีเขียวในรูปแบบของแผ่นเจลเย็นประคบ ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ได้รับการวิจัยว่าช่วยอาการปวดได้ดี ในสถาบันจุฬาภรณ์นี่เขามีทำแบบเป็นเซรั่มมาสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากหาซื้อไว้ใช้นะคะ ในส่วนของกะหล่ำปลีนะคะ เราสามารถคลึงหรือว่าทุบนะคะ เก็บเอาไว้ในถุงซิปล็อก หรือว่าในกล่องทัปเปอร์แวร์ได้ 1 อาทิตย์นะคะ ท่านผู้ชม คุณสามารถคลึงนะคะ เค้นเอาน้ำเขาออกมาแล้วก็เก็บในถุงซิปล็อกแบบนี้แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ มันจะสะดวกในการใช้นะคะ ท่านผู้ชม ลองไปทำใช้กันดูนะคะสำหรับใครที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะ ลดอาการปวดข้อได้ดีจริงๆค่ะ นี่เป็นสถาบันของจุฬาภรณ์นี่เขาวิจัยออกมาต่างประเทศเขาก็ใช้กันนะคะท่านผู้ชม